สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนวันนี้มาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องความสำคัญและก็ประเภทของงานเกษตรกันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ความสำคัญและประเภทของงานเกษตร จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องความสำคัญและประเภทของงานเกษตรแล้ว นักเรียนก็ต้อง บอกความสำคัญและประเภทของงานเกษตรได้ 2. นักเรียนจำแนกประเภทของงานเกษตรได้ 3. นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย มาดูความหมายของงานเกษตรนะคะ งานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำพืชและเนื้อสัตว์มาใช้ประโยชน์นะคะ ต่อไปความสำคัญ ของงานเกษตรนะคะ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิตมาตั้งแต่อดีตนะลูกนะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น การปลูกพืชเป็นอาหาร ต่อไปนะคะ การเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร การใช้แรงงานกระบือในการไถนา กระบือคืออะไรลูก กระบือก็คือควายนั่นเองนะคะ การใช้แรงงานม้าลากรถนะคะ จะมีอยู่จังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ยังมีอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะ อยู่ที่ จังหวัดลำปางนะคะ รถม้านะคะลูกนะ ไปดูต่อกันเลยนะ งานเกษตรมีหลายประเภทนะคะ เดี๋ยวมาดูประเภทของงานเกษตรกันนะลูกนะ ประเภทของงานเกษตร นักเรียนเห็นภาพแล้วนักเรียนพอตอบคุณครูได้ไหมคะว่า คนในภาพกำลัง ทำอะไรลูก ประเภทที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าการปลูกพืช ต่อเลยนะคะ ภาพที่สองหนูเห็นภาพไหมลูก เห็นวัวใช่ไหมคะวัวเป็นอะไรลูกวัวเป็นสัตว์แสดงว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์นะคะ ต่อไปงานเกษตรประเภทต่อไปนะคะ เห็นเรือลอยอยู่ในทะเลเหรอลูกเห็นไหมคะ เราเรียกว่าการประมงนะคะการประมงต่อไปประเภทต่อไปประเภทที่สี่นะคะ เห็นเป็ด นะคะอยู่ในนาข้าวไหมลูก เราเรียกว่าการเกษตรแบบผสมผสานเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปดูการประมงและก็การเกษตรผสมผสานอีกครั้งนะคะคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะลูกนะมาดูความหมายของการประมงและก็การเกษตรแบบผสมผสานเพิ่มเติมนะลูกนะ การประมงคืออะไรการประมงก็คือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และการจับสัตว์น้ำนั่นเองนะลูกนะ ต่อไปการเกษตรผสมผสาน คือการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ภายในพื้นที่เดียวกันนะคะ มาถึงการตรวจสอบความเข้าใจในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ เรามาช่วยกันจำแนกประเภทของงานเกษตรกันนะคะ ไปดูตัวอย่างเลยค่ะกอไก่การปลูกผักบุ้งผักบุ้งเป็นผักแสดงว่าเป็นงานเกษตรประเภทการปลูกพืชนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูกขอไข่การเลี้ยงกุ้ง กุ้งเป็นสัตว์น้ำนะคะ กุ้งเป็นสัตว์น้ำแสดงว่าเป็นการประมง ต่อไปคอควายการเลี้ยงโคนม โคเป็นสัตว์นะคะ ให้ผลผลิตก็คือนมนะคะ เป็นการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากค่ะลูก ต่อไปงองูการเลี้ยงไก่บนบ่อปลานะมีทั้งเลี้ยงไก่และก็เลี้ยงปลาแสดงว่าเป็นการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ เก่งมากค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จอจานการเลี้ยงปลาทับทิม ปลาทับทิมปลาเป็นสัตว์น้ำใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นการประมงนะคะ ต่อไปฉอฉิงการเลี้ยงเป็ด เป็ดเป็นสัตว์แสดงว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก ต่อไปชอช้างการเลี้ยงปลาในนาข้าว มีทั้งปลูกข้าว มีทั้งเลี้ยงปลา แสดงว่าเป็นการเกษตรแบบผสมผสานนะลูกนะ ต่อไปซอโซ่การปลูกข้าวโพด ข้าวโพดเป็นพืช แสดงว่าเป็นการปลูกพืช เก่งมากค่ะนักเรียน มาถึงสรุปบทเรียนกันนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ งานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำพืชและเนื้อสัตว์มาใช้ประโยชน์ มนุษย์รู้จักงานเกษตรมาตั้งแต่อดีตนะคะ เพราะใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิต เช่น ปลูกพืชไว้เป็นอาหาร เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหาร ใช้แรงงานสัตว์ ปลูกข้าว หรือลากรถนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคงมีภาระงานนะคะ ภาระงานของวิชาการงานอาชีพวันที่ 24 นะคะลูกนะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 63 เป็นการจำแนกประเภทของงานเกษตรนะลูกนะ เมื่อทำงานเสร็จแล้วนะคะ ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะลูกนะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ